ชูวิทย์ร้องสภาทนายสอบมารยาทลบชื่อของทนายตั้มเพิกถอนใบอนุญาตเลยค่ะเรียกได้ว่างานนี้ทางด้านของชูวิทย์เนี่ยเขายื่นหลักฐานค่ะเพื่อมีการตรวจสอบมารยาททนายความของสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะหรือว่าทนายตั้มค่ะได้มีการยื่นต่อสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายวัชระสุคนค่ะเป็นกรรมการมารยาททนายความสุภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์และนายสมพรดำพลิกค่ะซึ่งเป็นอุปนายกฝ่ายช่วยเหลือทางกฎหมาย ทั้งนี้เองนะคะก็มีผู้มารับคำร้องค่ะเนื่องจากว่าเห็นว่าพฤติกรรมของนายสิทธาไม่เหมาะสมกับการเป็นทนายความจริงๆจึงมายื่นคำร้องเพื่อขอให้ทนายความลบชื่อสิทธาออกจากการเป็นทนายความเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกทั้งยืนยันว่ามีทนายความโซเชียลอีกหลายคนนะคะที่มีพฤติกรรมเช่นเดียวกันกับสิทธาที่ชอบให้สัมภาษณ์ไลฟ์สดหรือออกรายการโทรทัศน์ชี้นำสังคมในคดีต่างๆก็อาจจะเข้าข่ายผิดมารยาททนายความเช่นกันซึ่งนายสมพรเองก็เปิดเผยค่ะว่าหลายครั้งหลายคราวที่ทนายตั้มแถลงข่าวออกสื่อต่างๆก็เห็นว่าไม่เหมาะสมเข้าข่ายผิดมารยาททนายความซึ่งต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไปขณะที่ทนายความคนอื่นเองก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมเช่นเดียวกันพิจารณาการลงโทษทนายความที่ทำผิดมารยาททนายความมี4ระดับคือกล่าวตักเตือนภาคทัณฑ์พักใบอนุญาตไม่เกิน3ปีและโทษหนักคือถูกลบชื่อออกจากการเป็นทนายความค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ชูวิทย์นั้นได้ไปยื่นร้องต่อสภาทนายความค่ะก็คงต้องรอติดตามสำหรับความเคลื่อนไหวของประเด็นนี้กันต่อไปค่ะ